สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ไปที่สถานีลาดพร้าวนะครับ พอขึ้นมาที่ชั้นชานชาลานะฮะ มองไปฝั่งนู้นแล้วก็จะเห็นตึกสูงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นตึกใบหยกด้วยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่กรุงเทพอากาศค่อนข้างดี ท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะ ก็คิดว่าฤดูร้อนปีนี้นะครับ อากาศก็ น่าจะไม่ร้อนมากนะครับ เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ว่าจะมีฝนนะฮะ ยิ่งพอเราขึ้นมาข้างบนที่สูงๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็สัมผัสได้ถึงลมเย็นๆนะฮะทุกคน เดี๋ยวนี้กรุงเทพเองนะฮะ แม้ว่าตอนกลางวันอาจจะร้อนนะฮะ แต่ว่าตอนกลางคืนนะฮะก็มีลมเย็นๆพัดมาแรงๆนะฮะทุกคน ก็ทำให้ปีนี้อาจจะไม่ร้อนมากนะฮะ เทียบเท่ากับปีที่แล้วนะฮะทุกคน ขบวนรถก็เข้าสถานีพอดีนะฮะ ผู้โดยสารก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเวลาเร่งด่วนนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะฮะ รถบนถนนลาดพร้าวเองเอาจริงๆก็เยอะนะฮะ หนาแน่นนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้อยู่นะฮะในเช้าวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงปิดภาคเรียนนะฮะ ปิดเทอมใหญ่ของน้องๆนักเรียนนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีโชคชัยสี่นะฮะ
สถานีต่อไป โชคชัยสี่ Next station โชคชัย four.
สถานีโชคชัยสี่นี้ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ลงไปนะครับ ตอนเย็นก็จะมีพวกอาหารสำเร็จรูปนะฮะ มีกับข้าวต่างๆ อาหารตามสั่งข้าวราดแกงนะครับ เยอะแยะเลยนะฮะ สามารถซื้อกลับไปกินที่บ้านได้นะฮะ เช้าๆแบบนี้ก็มีตลาดสดนะฮะที่อยู่ด้านในนะครับ ถัดไปอีกนิดก็เป็นตลาดสะพานสองนะฮะ ตลาดสะพานสองนี่ก็จะเปิดตอนเช้านะฮะของทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ตีสี่นะฮะ พ่อค้าแม่ขายก็จะมาเตรียมของนะฮะ แล้วก็น่าจะเปิดประมาณตีห้านะครับ วายประมาณเที่ยงๆนะฮะ ใครที่ต้องการซื้ออาหารสดผักสด เนื้อสัตว์ อาหารทะเลนะฮะ ก็สามารถมาได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดโชคชัยสี่ก็ดีหรือสะพานสองก็ดีนะฮะ โอ้โห เพื่อนๆดูสิข้างล่างนี่ถนนโล่งเลยนะฮะ ลาดพร้าวนะฮะ เช้าๆแบบนี้นะฮะ โอกาสที่จะเห็นแบบนี้เอาจริงๆยากมากนะครับที่จะเห็นถนนลาดพร้าวโล่งแบบนี้นะฮะ ขวามือก็มีคอนโดของลุมพินีนะครับ
โชคชัยสี่ โชคชัย four
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีภาวนานะครับ สถานีภาวนาเองลงไปก็เจอกับตลาดนะฮะ เจออาหารสำเร็จรูปกับข้าวต่างๆ ข้าวราดแกงต่างๆนะฮะ
สถานีต่อไป
ก็สามารถซื้อกลับไปกินที่บ้านได้นะฮะ
ภาวนา Next station ภาวนา
หลังจากเลิกงานตอนเย็นนะฮะ เวลาลงรถไฟฟ้ามาก็ดี หรือว่ารถเมล์มาก็ดีนะครับ ก็สำหรับซอยภาวนานี้นะฮะ ก็จะไปทะลุกับถนนลาดพร้าววังหินที่วัดลาดพร้าวนะฮะทุกคน ใครที่ต้องการจะมาวัดลาดพร้าวนะครับ มาทำบุญก็ดีหรือว่ามางานศพก็ดีนะฮะ ก็ให้นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลงที่สถานีนี้นะครับ แล้วก็จะมีรถกระป๋อต่อเข้าไปที่วัดลาดพร้าวนะฮะ
ภาวนา
ถึงสถานีภาวนาแล้วนะครับ ข้างล่างรถก็เริ่มติดแล้วนะฮะ ติดแยกข้างหน้านะครับ รัชดาลาดพร้าวนะฮะ เพราะว่ารถบางคันก็ตรงไปนะฮะ ไปทางวิภาวดีหมอชิดนะครับ บางคันก็เลี้ยวขวาไปทางจันทร์เกษม ไปทางศาลอาญาวงสว่าง ออกนอกเมืองนะฮะ บางคันก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ ไปทางสุทธิสารห้วยขวางนะครับ พระรามเก้านะฮะ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี ขอบคุณค่ะ Next station ลาดพร้าว Terminal Station Interchange with เอ็ม อาร์ ที Blue Line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานี ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
ตรงนู้นนะครับก็เป็นแนวทางวิ่งของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะทุกคน รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะฮะตรงนู้นนะครับก็จะวิ่งยาวๆไปจนถึงเคหะเลยนะฮะ ซ้ายมือนะครับก็เป็นอาคารจอดและจรนะฮะ Park and Ride ของสถานีลาดพร้าวนะครับ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสายสีน้ำเงินกับสายสีเหลืองนะฮะณจุดจุดนี้
ลาดพร้าว ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า
ก็ถึงสถานีลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตึกสีเหลืองๆตรงนั้นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะก็ขอไปคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี